สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน วันนี้พวกผมมากันสองคน วันนี้เพื่อนผมไม่มานะ คืออยู่บ้าน ก็คือ
สวัสดีครับ
นี่น้องเฟิร์สก็วันนี้ ผมก็ได้ที่จะบอกที่ได้บอกพี่ๆเพื่อนๆไปนะ ก็ ที่จะเอาน้องเฟิร์สมาชวนพ่อไปอยู่ด้วย ก็วันนี้ก็มีของติดไม้ติดมือมา
ข้าว
ข้าวนะ
แล้วก็พวกไก่แล้วก็ปลา
ใช่ ในนี้ข้างล่างน่าจะเป็นไก่ย่างแล้วก็ปลาทอดข้างบนก็น่าจะเป็นลาบแล้วก็ข้าว ก็มีน้ำมาให้คุณลุงนะ ก็ไม่รู้ว่าคุณลุงจะอยู่หรือเปล่าว่าไปไหน แกได้กินอะไรหรือยังก็โอเค คลิปนี้พวกผมทั้งสองคนก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปนะครับ ไปยังเฟิร์ส
ไป
ไปเลยครับ ไปพี่ๆเพื่อนเฟิร์สนำเลย นี่น้องเฟิร์สมีกระเป๋าใหม่แล้วนะ คือผมซื้อให้น้องนะ ก็ให้น้องเอาไปซื้อขนมแต่ดันน้อง เก็บตังค์ที่ผมให้ไปซื้อกระเป๋ามาใส่เท่เลยใช่ไหมน้องเฟิร์ส
เฮ้ย
อันนี้ได้ใส่กางเกงไหมครับ ดูพี่ๆเพื่อนๆไม่เจออ๋อใส่นะรองเท้า
ลืม
เฟิร์สคิดว่าพ่ออยู่บ้านปะ
ไม่รู้อะ น้ำมันใช่ไหมเลย
พวกหอมดอกไม้นะ
อายุ
ไหนวะต้นนี่ไม่ใช่น่าจะใช่มั้งอ๋อใช่ดอกมะลิพี่ๆเพื่อนหอมมาก ดู
หอมมาก
โหสวยเลยนะกลางคืนบานหมดเลยหอมไม่รู้ว่าคุณลุงจะอยู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้ว่าคุณลุงได้กวาดบ้านหรือเปล่านะกวาดอยู่นะพี่ๆเพื่อน
สะอาด
สะอาดไหมเฟิร์ส
สะอาด
นี่เดี๋ยวเรา
เก็บข้าว
เก็บเปิดเลยให้พี่ๆเพื่อน
แล้วก็
FC ได้ดูกันนะน้ำ ผมจะแบบซูมห่างๆนะ เปิดเป็นป่ะเอ้ยเอาอันนี้ขึ้นเนี่ย เอาออกมาทีละชั้นนี่ มีไก่ย่างนะก็ปลาทอดก็เห็นพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคอมเมนต์กันมาบอกว่าให้เอาไก่ย่างมาให้คุณลุงกินบ้างนี่ครับ ลาบเห็นไหมเมนู ก็มี ผักเผื่อคุณลุงกินนะ อันนี้ใส่ถุงเลยเฟิร์ส เอาช้อนมาเอาไม้พ่อดิ
ไม่มีช้อนให้พ่อกินไม่ได้เลยนะ
นี่ ไก่นี่คือไหม้หน่อยนะ
ไม่ดู
<laughs> ดูครับแต่ไฟแรงไปหน่อย โอเคครับพี่ๆเพื่อนก็จะมีอยู่3เมนู มีลาบ1เมนู ไก่ย่าง1เมนูปลาทูทอด1ตัว ก็น้ำ1ขวด กินทีนี้นายเฟิร์สเทพี่นะ
พ่อน่าจะอร่อย
พี่ เก็บไว้อย่างนี้ก็ได้โอเค ไปเดี๋ยวเราลองเดินดูหาพ่อด้วย เผื่อพ่ออยู่แถวๆนี้จะได้เรียกพ่อออกมาหากิน
พี่เพลินเย่ เย่ของ พ่อ
ทำไมไฟไม่ค่อยสว่างหรือเปล่า
มีไหม ลองไปดู
ไม่มีนะ ไม่มีเพราะไฟพ่อเองก็ไม่มีไฟ พ่อเองจะไปไหนกลางคืนได้ ก็ เรียกพ่อดิไฟ
เฮ้อ เฮ้อ
ผมก็ใจน้อง
เฮ้อ
อะไร โอเคสว่างหน่อย ไปดูดิใช่ไหมใช่พ่อไหม ไปดูพ่อที่เฟิร์ส โอ้ทำไมกล้องเบลอๆใช่ไหม
ใช่ใช่
เรียกพ่อลงมาเลย
พ่อลงมากินข้าว
นี่ พ่ออยู่ข้างบนนะ ทุกคนพ่อน้องเฟิร์สคืออยู่ข้างบน แกนอนอยู่เหรอ แกทำอะไร
แกกำลังนอนเลย
โอ้โหคุณลุงกำลังจะนอนตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วก็คือท้องฟ้ามืดหมดแล้วนะ
จะไม่มีสัญญา
ก็มาแล้วนะคุณลุง เสื้อผ้าก็นี่สวยงามเลยนะพี่ๆเพื่อน เสื้อของผมกางเกงของผม
อ๋อ
ผมได้เอามาให้คุณลุงนะ
อยู่ที่นอน ดูเนี่ย
ชวนพ่อนั่งคุยชวนพ่อกินข้าวเลยเฟิร์ส
อ๋อ
คือวันนี้ผมก็ลืมเอาขาตั้งกล้องมาผมก็เลยจึงต้อง นั่งถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูห่างๆหน่อย ก็ที่ผมถ่ายห่างๆก็คือ
ไม่มีเพื่อน
คุณลุงกินข้าวผมก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนคุณลุงก็กลัวเสียมารยาทนะ ก็คือผมก็กลัวเสียมารยาทต่อผู้ใหญ่รับประทานอาหารคือผมก็ไม่อยากเข้าไปก็คือให้คุณลุงรับประทานอาหารเสร็จแล้วผมก็จะค่อยเดินเข้าไปถามคุณลุงว่า ตอนที่ผมยังไม่ได้มาหาคุณลุงเคยมีคนเอาอะไรมาให้กินไหมแต่ผมรู้ๆนะคือผมได้ดูช่องพี่เมาส์จากช่องเมาส์เดินป่า ล่าผีได้เอากับข้าวมาให้คุณลุงกินแต่ไม่รู้นะคือกับข้าวอะไร ก็วันนี้ก็คือแม่ผมได้ทำลาบนะ ก็ผมก็ได้ย่างไก่ให้แม่เพื่อจะกินคู่กับลาบก็คืออร่อย เป็นไงวะเฟิร์ส
พ่อกินใหญ่เลย
ถามพ่อดิว่า ตอนที่พี่ยังไม่ได้มาหาพ่อเองพ่อเองแบบใครเอาข้าวมาให้มากินบ้างใคร เข้ามาทำร้ายไหม
ไม่มีเลย
เองคุยภาษาไทยเลยจะได้พี่ๆเพื่อนๆ FC จะได้รู้เรื่องด้วย
มีคนเอาข้าวไหม
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
แล้วมีคนเอาข้าวมาให้กินไหม ไม่มีเลย
นอกจากช่องเมาส์เดินป่าล่าผีใช่ไหมครับคุณลุง ใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่
ก็จะมีผมพี่เมาส์ ก็พี่เบิร์ดผมก็ยังไม่เห็นว่าพี่เบิร์ดจะมาหา พ่อน้องเฟิร์สเลยก็คือก็พี่เบิร์ดก็ให้ที่ผมมาเนี่ยก็พี่เบิร์ดก็รู้นะแกก็บอกว่าโอเคน้องบาสไปดู พ่อน้องเฟิร์สด้วยอาการเป็นยังไงบ้าง แกเป็นไรไหมแกได้กินอะไรไหมก็คือก็พี่เบิร์ดที่ไม่ได้มาก็คือเหมือนส่งผมมานะ ก็คือแกก็เป็นห่วงคุณลุงด้วยผมก็เป็นห่วงก็ต่างคนต่างเป็นห่วงก็เลยจึงมาแต่แกก็ยังไม่ว่าง แกก็จะไปถ่ายคลิป ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ที่ใครหิวข้าวนะ ก็คือยกไปตักข้าวมากินกับคุณลุงได้เลย คือตอนนี้นะผมยังคิดชื่อคุณลุงยังไม่ออกเลย ใครที่จะตั้งชื่อให้คุณลุงก็คือคอมเมนต์กันมาได้ครับ คอมเมนต์กันมาเลยแล้วผมก็จะเข้าไปอ่าน แล้วก็จะเข้าไปกดหัวใจให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ก็บ้านคุณลุงก็จะประมาณนี้นะจะมืดๆไม่มีไฟนอกจากไฟฉายพวกผม นู่นดวงหนึ่งครับก็ตรงผมดวงหนึ่ง ก็นั่นแหละครับคุณลุงก็จะไปไหนไม่ได้ ก็นอกจากขึ้นกินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอน ก็นอน ไม่รู้ว่าผ้าห่มหมอนมีไหม ผมก็น่าสงสารคุณลุงแกมากเลยก็วันนี้ ผมก็เลยจึงจะให้น้องเฟิร์สมาชวนพ่อไปอยู่ด้วยนะครับ เฟิร์สเอ็งลองถามพ่อดิว่าจะไปไหม
ไป ยังไม่เสร็จนะ
ไปไหม
ไปไหม
ไปอยู่สักพักก็ได้
ไปอยู่สักพักก็ได้
ถ้าคิดถึงนี้เดี๋ยวผมพามาคุณลุง ไปไหมครับ ไปไหมเฟิร์ส
เขาบอกไม่ไป
คือคุณลุงไม่ไปนะพี่ๆเพื่อน คือผมก็แปลกใจนะก็อย่างว่าแหละครับทุกคน ก็โอ้ยตุ๊กแกร้องตกใจหมดเลย ได้ยินไหมครับ นี่ ก็อย่างว่าแหละครับพี่ๆเพื่อน ก็บ้านเกิดใครใครก็รักใครก็หวงก็ไม่อยากจะไปไหนจากบ้านเกิดของตัวเองผมก็ ที่ยังไม่ได้ถ่ายรายการผมก็ไปทำงานไกลมาก ผมก็ทำงานได้ประมาณ สัก เดือนสองเดือน แรกๆผมไป นะก็คือยังไม่ค่อยคิดถึงบ้าน หลังจากนั้นผมก็ทำงานไปก็เริ่มคิดถึงบ้านเริ่มคิดถึงเพื่อนเริ่มคิดถึงพ่อแม่ ก็เลยจึง ขอเท่าแก่นะ กลับมาบ้านมาหาพ่อแม่แล้วก็เอาเงินที่ไปทำงาน มาให้แม่ใช้ ก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปทำงานเลย ผมก็เลยจึงมาถ่ายรายการ เพื่อจะอยู่ข้างๆแม่ตอนนี้แม่ก็เริ่มแก่ชราแล้ว ก็เป็นห่วงแม่ด้วยตอนนี้แม่ก็แบบเริ่มแก่ เริ่มอายุมากขึ้นมากขึ้นแล้ว ก็ไม่รู้ว่าแก ยังไงอ่ะผมก็ไม่อยากพูดนะมันก็คือสิ่งไม่ดีด้วยที่ผมจะพูดออกไปก็โอเคครับเดี๋ยวเรามานั่งดูคุณลุงกินข้าวกันเลยดีกว่าคือตอนนี้คุณลุงแกหิวมาก ตอนนี้ผมก็จะนั่งเฉยๆเงียบๆ
เพื่อนโล ลงกล้องเลยดิ
คือคุณลุงบอกว่า คุณลุงคิดถึงลูกแกมากเลย ที่ผมมาทีไร ผมก็ไม่ได้เอาน้องเฟิร์สมา บางทีก็มาคนเดียว บางทีก็มากับน้องเฟิร์ส แกก็เริ่มคิดถึงลูกมากขึ้นมากขึ้น ผมก็เพิ่งจะรู้นะ ก็โอเค ถ้าคลิปไหนที่ผมมาหาคุณลุง ผมจะเอาน้องเฟิร์สมาด้วย ก็คือตอนนี้ผมก็เริ่มเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะ ก็รองเท้าคุณลุงแกน่าจะถอดเก็บไว้ข้างบน โอเค เดี๋ยวเรามานั่งชมคุณลุงกันเลยดีกว่า ไม่ให้พ่อกินน้ำอ่ะเฟิร์ส
อ๋อ กินน้ำด้วย
ตอนนี้เริ่มง่วงนอนแล้วนะพี่ๆเพื่อน คือเมื่อเช้านี้ผมตื่นไวมาก คือแบบลุกขึ้นมาช่วยคนในบ้านทำงานนะ พ่อกินข้าวเสร็จแล้วเหรอเฟิร์ส
อืมเยอะแล้ว พ่อบอกกินข้าวเสร็จแล้ว
อ่ะ เอ็งมาเอาอันนี้ไปเก็บเลย เก็บใส่ถุงเลย เราจะได้กลับไปล้างนะ อย่าลีไข่ได้ได้เน่นะเนี่ยอันนี้มิเซอร์อันนั้นนะ มิเซอร์นะยู ก็ตอนนี้คุณลุงก็รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ผมก็จะให้น้องเฟิร์สเก็บก่อนนะ แต่ผมก็จะเข้าไปพูดคุยกับคุณลุงเรื่อยเปื่อยนะ ก็คือบ้านคุณลุงก็คือรกมาก ก็ไฟนี้ก็พังหมดแล้วนะ ก็ใช้ไม่ได้คือบ้านคุณลุงก็ทรุดโทรมมากเลย ปูนครึ่งหนึ่งไม้ครึ่งหนึ่ง ข้างบนก็ครั้งแรกผมคิดว่า คุณลุงน่าจะแบบ นอนแล้วก็เก็บของทีนี้ก็ แกเล่นวิชาอาคมด้วยนะครั้งแรกของน่าแบบจะเข้าตัว ทีนี้ก็เกิดทำให้ สิ่งของพัง ก็ทีนี้ก็ได้ท่านฤาษีมาช่วยคุณลุงไปก็กลายเป็นคน ดีขึ้นเยอะโหตกใจหมดเลยนั่นน่ะเห็นไหมครับ ตกใจหมดเลย โอ้ยมืดมืด เกิดยังวะเฟิร์ส โอเคเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปพูดคุยกับคุณลุง คุณลุงครับ คุณลุง ตอนที่ผมไม่ได้มาหาคุณลุงนี่มีคนทำร้ายคุณลุงไหม แล้วคุณลุงได้รับประทาน ข้าวเสร็จยังครับ หิวอิ่มยังครับ อันนี้คุณลุงไม่มีไฟใช้เลยใช่ไหมครับ แล้วหมอนผ้าห่มมียังครับ ไม่มีอะไรเลย ผมมาวันหน้านะเดี๋ยวผมจะเอาไฟมาให้คุณลุงแต่ผ้าห่ม หมอนผมก็ยังไม่มีให้คุณลุงเลย คุณลุงว่างนอนยังครับ คุณลุง ว่างนอนยังครับ
ที่โคก็เลยเองเลยที่โค
คุณลุงตอนนี้ก็ว่างนอนแล้ว เราก็ไม่ค่อยอยากรบกวนพ่อด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็วันนี้คุณลุงก็ผมมานะก็เหมือนคุณลุงจะเก็บกวาดบ้านนะเห็นสะอาดสะอาดหน่อยนี่สะอาดเลยนะพี่ๆเพื่อน รอบแรกก็ผมเห็นนี่ที่ผมมานะก็จะมีฝุ่นเกาะน้อยๆอันนี้สะอาด แกน่าจะเหนื่อยด้วยแกก็เริ่มแก่ละ เพราะเองรู้ไหมตอนนี้พ่อเองอายุเท่าไหร่ละพอรู้ไหม
ไม่รู้
น้องเฟิร์สก็ไม่รู้เหมือนกัน ไฟตรงนี้ก็พังแล้วนะนี่พี่ๆเพื่อน ตรงนู้นก็เห็นขาดไหมครับมันขาดอะสายไฟ พังหมดเลยห้องน้ำก็ ทรุดโทรม
ต้องเอาไฟฉายไหมเขา
ใช่เหรอ ต้องเอาไฟฉายมาให้พ่อของน้องเฟิร์สนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะ
ใช่
ก็พ่อน้องเฟิร์สก็ อะไรอ่ะ ก็เริ่มง่วงนอนแล้ว แกก็รับประทานอาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคุณลุง ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมากับน้องเฟิร์สบ่อยๆนะเบอร์ใช่ไหม เนื้อไส้นะ ลิมเมื่อยนะ
เห็นไหม
ก็ผมก็คุยกับน้องเฟิร์สนะ ก็คุณลุงจะไปไหนอ่ะ พ่อจะไปไหน คุณลุงจะไปนอนแล้วเหรอครับ
น่าจะใช่แล้ว
แกเหมือนเจ็บขาด้วยนะ แกจะไปนอนเหรอ
รองเท้าเขาหายไปไหน
พี่ว่าน่าจะถอดไว้ข้างบนหรือเปล่า หรือหายไปไหนนะ
น่าจะอยู่ข้างบนนะ
นี่คืออะไรวะเฟิร์ส กระถางต้นอะไร
กระถางจิ๋ว อีเชอะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวลองไปดูดิ พ่อนอนแล้วเหรอ คุณลุงนอนแล้วนะ ไป เฟิร์ส
เราไม่รบกวน
เดี๋ยวเรา ใช่ ก็คุณลุงก็นอนแล้ว ไป ไปดีกว่า เดี๋ยวพ่อไปส่งพ่อ เฟิร์ส เดี๋ยวเราออกไปก่อน โอเคครับ พี่ๆ เพื่อน เดี๋ยวผมและน้องเฟิร์สก็จะขอตัวลาออกไปข้างนอกกันนะ เดี๋ยวออกไปพูดคุยกันข้างนอกกันเลยครับ ไป ตอนนี้ผมและน้องเฟิร์สก็ได้ออกมายังข้างนอกแล้ว ก็คือผมและน้องเฟิร์สก็จะกลับบ้าน ก็คือตอนนี้ผมก็จะกลับไปกินยา ก็จะพักผ่อน ก็เสียงผมก็จะอาจสะดุดสะดุดหน่อยนะ ก็เหมือนผมจะไม่ค่อยสบาย ก็ร้อนอบอ้าวในตัวผมมาก น้องเฟิร์สก็อยู่ข้างๆ ผม ก็คอยส่งทาง คือเหนื่อยมากกับพี่ๆ เพื่อน ก็พ่อน้องเฟิร์สนะ ผมให้น้องเฟิร์สแบบมาชวนแกไปอยู่ แต่แกก็ไม่ไป ก็อย่างว่าแหละครับ บ้านเกิดใคร ใครก็หวง ก็ไม่อยากทิ้ง ก็เหมือนที่ผมเล่าไป ก็โอเคครับ ผมและน้องเฟิร์สก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เฟิร์ส
สวัสดีครับ
ผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ